สบายดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องคะเจอกันอีกแล้วกับ Omngoen Channel นะคะทุกคนมา กินอย่างมาตีพี่น้องได้ยำวุ้นเส้นมาพี่น้องคะแล้วก็นี่ได้ตำกุ้งสดมาพี่น้องคะ ผักกับแตงกวาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องคะทุกคนทางไกลทางไกลมาเด้อแซ่บๆน้ำสาวบนพี่น้องจ้า มาหิวแห้ง คุณสามีพาไปถ่ายรูปถึงเขาพุ่นมาพี่น้องเอ้ย นี่หิวแล้วบัดเนี่ยพี่น้องจ๋า มา มาทุกคนเริ่มด้วยยำนะคะพี่น้องคะ ลมเบิ้ลดึงแหงเบิ้ลดึงอ่อนอยู่ ยำวุ้นเส้นพี่น้องคะวุ้นเส้นหมูสับ มา หิวแห้ง ทั้งสองอย่างเลยพี่น้องคะ อืมอืม โอเค เปรี้ยวหวานพี่น้องคะแซ่บอยู่ ก็ อืม ออกไปข้างนอกมาฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ๋า แดดแห้ง อืม อืมนะ ลมแห้งพี่น้องจ๋า อืม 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 จับมุมกล้องใหม่พี่น้องจ๋า โอเคเนาะอันเนี้ยอืม เอาละ แซ่บต่อพี่น้องคะ อืม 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 ตำกุ้งสดพี่น้อง ใส่ไหลบัวนำ แล้วก็มีอย่างก็ มะม่วง แล้วก็มีไหลบัวข้าวโพดพี่น้องค่ะ อืม หอมหอมแดงน้ำหอมแขกแล้วก็มักเล่นพี่น้องค่ะ อืม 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 แซ่บพี่น้อง อันนี้เป็นใส่มะเขืออันอย่างก็มะเขืออัน มะเขืออันคั่วนะมันสิหอมแต่นี้เพิ่นใส่แต่พริกสดก็แซ่บอยู่พี่น้องค่ะ อืมอืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม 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 ซื้อเจ้าแรกเจ้านี้ครั้งแรกพี่น้องใกล้บ้านเลยล่ะพี่น้องคะก่อนเข้าบ้านกันเลยให้อันพระเอกพาแวะ ส้มๆเลยพี่น้องจ้า แซ่บพี่น้อง แต่บนมันมักอันนี้หลายก่อนเพราะว่ามันหอมมะเขือ หอมมะเขือคั่วนะพี่น้องคะ กระเทียมเปลือกกระเทียม อืม แดงพี่น้องค่ะ อืม ขอไปล้างมือแป๊บนะคะพี่น้องแซ่บมือ มาแล้วค่ะทุกคน อืม ของอย่างนี้บีบมะนาว แซ่บมือพี่น้องค่ะมือเป็นแผลอยู่หน่อยนึงไง ปึ๊บ มาพี่น้องค่ะ อืม แซ่บพี่น้องจ๋า ปลาแดกนัวขนาดเลย อืม อืม ให้หลายขนาดพี่น้องราคาพอฟัง อืมอย่างละแปดสิบบาทได้หลายหลาย อืม อืม อืมลมลมเย็นสุดยอดพี่น้องจ๋า อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม ขั้นสั่งแบบเผ็ดอันปานกลางนี่นี่พี่น้องค่ะ อืม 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 เริ่มเผ็ดพี่น้อง อืม อืม กินตอนกุ้งสดด้วยพี่น้องค่ะ เนี่ย อุ้ยอืม เนาะเพิ่นพาลัง เอาเส้นดำออกจังขี้กุ้งออก สะอาดสะอาดพี่น้องค่ะ เลิศ บ่ได้กินโดนแล้วเมนูนี้ สองเมนูนี้ล่ะพี่น้องคะบ่ได้กินโดนแล้ว อืม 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 เย็นพี่น้องคะ อืม พี่น้องได้ยินเสียงน้ำตกบ่พี่น้องจ๋า อืม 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 มะม่วงก็แซ่บพี่น้องส้มๆ อืม มื้อนี้ก็ลมดีแท้พี่น้องจ๋า อืม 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 คำพระเอกค่อยพี่น้องสิพาเมียไปถ่ายรูปจอดรถไว้ม่องก่อน walking หั่นล่ะถนนคนย่างเนาะไปยามมื้อเว็น ลงรถแล้วล็อกรถเรียบร้อยพาเมียย่างย่างจนจะไปฮอดทะลุอัน ม่องอันท่าเรือแหลมแหลมแล้วเนาะ คิดเพิ่นคิดออกได้โอ้ที่รักฉันลืมกล้องว่าซั่นแล่นกลับไปเอาเมียก็เลยยืนท่า พี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าสิพาเมียไปถ่ายรูปพัดลืมกล้องพี่น้องเอ้ย จักจังไดเพิ่น อืม เมียเพิ่นแต่งตัวซิ่งไปยืนท่าผัวอยู่พุ่นบัดนี้ ประกาศเติบพี่น้องคะ ระบางระบางผัวไปเอาอัน กล้องถ่ายรูปอยู่รถพี่น้อง ผู้บ่าวก็ย่างกายไปไกลมาเขาก็แนมเนาะ เขาก็สิคิดแล้วโสดบ่เนาะถ้าโสดสิจีบเอาได้นี่บ่ได้ <laughs> พี่น้อง เขาก็คิดในใจ มองได้อยู่ค่ะแต่อย่ามาจีบนะคะมีเจ้าของแล้วนะคะ <laughs> อืม เผ็ดพี่น้องคะเริ่มเผ็ดแล้วได้บัดเนี่ย อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องจ๋า อืม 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 เขาสิว่าอะไรเนาะผู้สาวโสดปะเนาะเพิ่นยืนอย่างเนาะผู้เดียวเพิ่นสิว่าอะไรเนาะ มีสามีแล้วค่ะ <laughs> คิดในใจ อืม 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 พริกเราได้เรื่องดีพี่น้องจ๋า พริกกั้วน่ะหอม เผ็ดมันสิบ่ได้เป็นเผ็ดแบบเผ็ดแหลมเด้มันสิเผ็ดแบบนัวๆนะแซ่บ อืม อันนี้ไว้กินมื้อแลง เข้าตู้เย็นไว้ อืม อืม แตงกวาก็แก้เผ็ดได้หลายพี่น้องค่ะ อืม อืม มันตัดกันได้ดีเนาะพี่น้อง ข้าวโพดหวานๆมาใส่กับมะม่วงส้มๆนะพี่น้องค่ะอืม กับ ไหลบัวกรอบๆเนาะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บ อืม อืม อยากนอนอยากนอนอยู่นี่กินเข้าไปตาสว่างเวิบพี่น้องค่ะ อืม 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 อืมเย็นมีแฮงพี่น้องอ่ะลมลมเย็นดี เมื่อไหร่ อืม เผ็ดอ่อนออกเผ็ดออกบ่ไหวพี่น้องค่ะเผ็ดแฮงพี่น้อง คันเผ็ดเกินแฮงแซ่บปะนี่เอา อืมคำโอพี่น้องจ๋า อืม ยามลมบ่มายุงเพิ่นก็มากัดกัดอยู่เด้นี่กัดขาอยู่พี่น้องจ๋า อืม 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 เอาละเนาะพี่น้องขาเผ็ดแฮงไว้ต่อหลังไมค์ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขาขอบพระคุณทุกๆท่านหลายๆที่รับชมขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Thank you very much for watching. See you next video. Bye bye.